มาเบิ่ง ฝั่งข้าวเจ้าครับบัดนี้ ตัวนี้ต้นม่อนที่ปลูกไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ น่าสิติดแล้ว นะครับ ฝั่งข้าวเจ้า ยาวแล้วนะครับแข็งแล้ว ก็ น่าสิในอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านะครับวันขี้ไก่ได้แล้วมีแดงๆแจนั่นนะครับ เส้น ข้องสุดท้ายมีแดงๆสมๆนะครับ มีเดินอยู่หันนำ น้อยหนึ่ง เอ่อ ฝนตกอีกจักเทื่อหนึ่งนะครับ วันขี้ไก่เลย น่าสิพอดีนะครับมีน้ำแล้ว น้องสาจากแห้งๆตอนนี้ก็ เกือบเต็มแล้วนะครับประมาณครึ่งประมาณครึ่งไกลครึ่งจักหน่อย ข้าวเจ้า หน้าขี้ดินทรายนะครับ ใส่ข้าวเจ้าดอ อย่างน้อทั้งผุนนอ หาเห็ดผอบ่ผุน ฟังทางทั้งผุนนะครับ ลองร้อยพญสวยแล้ว ตัดต้นขี้เหล็กนะครับกำลังปลงใหม่ ตัดเหลือเพียงแอว ข้าวเจ้านะครับปีที่แล้วใส่ข้าวแอวอ่อนลงมาหอดให้ ที่สองพุ่นนะครับให้นี่น้ำแล้วก็ให้ติดกัน เริ่ม หญ้าเริ่มไหลนะครับ เหมือนว่า ต้องมีน้ำแล้วนะครับแต่ว่าน้ำบ่มีซุ่มอยู่ แต่ว่าน้ำบ่ขัง น้ำทั่วอยู่นะครับน้ำทั่วอยู่ มี น้อยหนึ่ง มีสันโนนน้อยหนึ่ง ถึกฝนใหญ่มาสองรอบนะครับ คือตกหนักแล้วกับหายไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็หนักอีกรอบหนึ่ง นะครับ บานนี้ก็เว้นมาสองมือละบ่ตกนะครับบ่มีน้ำละ นี่ วันนี้สวยแล้ว ตัดต้นขี้เหล็กนะครับ พอหันไปฟังข้าวเหนียวนะครับใส่ข้าวแอลอ่อน นับไปนับมานับหลงหลงแถวนะครับมันสิบเอ็ดหรือสิบสองซะแท้ เดี๋ยวสิได้ มีโอกาสสิเป็นยางนับใหม่นะครับ รอบก่อนว่ามีสิบเอ็ด มาเมื่อนี้จังไดคือจังมีสิบสองบาท สิบสองข้องยาวๆนะครับ ให้นี่มีปัญหาหญ้านะครับหญ้าหลายนี่ ดันจังได้กับบ่ออกไอ้นี้ซ้ำสามรอบนะครับ ก็ยังเสียหายจากหญ้าคือเก่า ฝั่งนี้มีหนึ่งสองสามสี่ ฮอดยูคานะครับมีสี่ไห่ แต่ว่าฝั่งนี้มีเท่าใด หนึ่งอยู่นี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าอ๋อ สี่กับหาไห่นะครับ ฝั่งนี้กันหญ้าเริ่มหลายละเริ่มเขียวแห้ง ต้องมีน้ำนะครับขังน้ำแล้วบาด แต่ว่าตัวนี้จังไดจังมีน้ำพอดี น้ำมันท่วมมาหันเลยนะครับนี่ นี่ซื่อเนี่ย น้ำไหลบาขึ้นมาเลยน้ำมันไหลหลาย คิดว่านะ ช่วงมือฝนตกเร่งๆนะครับ ประมาณ แปดเก้า ชั่วโมงต่อกัน เนี่ย ให้ที่สามของฝั่งนี้นะครับ เออมีหญ้าแน่ แต่ว่าภาพรวมดีครับมีจุ่มนี่ หญ้าจุ่มนี่หลายแน่เท่านั้น บ่ทันแข็งนะครับบ่บ่ทันได้เป็นตาใส่ กี่ไก่นะครับบ่คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเหมือนสิพร้อมแล้ว แข็งแล้วนะครับ โอ้นกไก่นา ในที่สาม เออสิมีเดินนะครับแต่ละ แต่ละไฮสิมีเดิน ไฮแรกอยู่ซื่อนี่ ไฮสองอยู่ผุนครับซื่อต้นยูคาผุน ไฮที่สาม อยู่นี่ซื่อกอไผ่ก่อนนี่นะครับ เป็นเดินซ้ำบวกนี่แหละนะครับ แต่ว่ามีน้ำเว้ย สองไฮนี่มีน้ำ กอไผ่ก็เริ่มฮะก็สิเริ่มมีหนอนะครับนี่ เหลือจากไฟใหม่นะครับปีกว่าๆมีหนอ ขึ้นพ่นขึ้นมาน้อยเดียวนะครับบ้านพอคืบ ตัวนี้นะถ้ามีน้ำนี่สิพอดี นะครับ แต่ว่าตัวนี้น้ำหลายล่ะ เอาเป็นเป็นเป็นว่าฟังนี่น้ำหลายบัน เนี่ยหนึ่งสองสามมันนี่มีน้ำนะครับ เดินอยู่ซื่อนี่เลยซื่อหนาเลยนะครับเดิน มีเดินทุกไฮ เอ่อ ไฮ่นี่บานไฮ่นี่ก็หญ้ามี มีหญ้าอยู่ฝั่งนี้น้อยหนึ่งแจนี่นะครับ ก็บ่มีน้ำอีกคือเก่า โอ้มีเจียเจียน้อยเดียว นะครับเริ่มมีปัญหาหญ้าขึ้นมาเขาประมาณคืบคืบกว่าๆนะครับ เออ โอเคมีปัญหาหญ้าน้อยเดียวนะครับ หลักๆคือไฮ่ที่สองเนี่ยครับหญ้าหลาย ทุกปี เนี่ยต้องขอบนี่ ต้องขอบนี้นะครับมันเลิก มันสิได้สาม จักหน่อย ก็น่าสิได้ผลดีอยู่ครับ ไฮ่ที่สี่ไฮ่สุดท้ายนะครับ ของฝั่งซ้ายมือเฮาตอนนี้ เขาก็ เกิดดี มีแดงๆทั้งผลครับทางนี้มันเป็นดินเหนียวๆดิน ดานบ่ แดงๆนะครับ เขาบ่อยากเกิด มีอยู่เวิ้งหนึ่ง ภาพรวมดีนะครับมีเดินน้อยหนึ่ง น้อยเดียวนะครับ โอเคยูคาลงมาบ่มีลงมาน้อยหนึ่ง ไปยูคาลมลงมา โอเค ให้นี่กับบ่ท่านมีน้ำอีก เป็นว่าฝั่งนี้มีปัญหาเรื่องน้ำครับ ตั้งแต่ให้แรกลงมา ถึงหาให้ ตัวนี้มีน้ำเขาบ่น้ำคือสิลงมานี่เบิดครับ ที่แรกว่า ปีกายว่าหัวกกว่า กกว่าหันนะครับนี่ ก็ไปอัดแล้วบ่หรือจังไดคือบ่มีน้ำอีก ไฮ่สุดท้ายนี่มีอยู่ปีนี้ นะครับ เพราะว่าทั้งเบิดมันลงมานี่มีทางออกบ่บุทางพุ่น นะครับ ฝนตกเร่งๆก็ต้องมาเบิ่ง ทางออกอยู่แจหั่นครับ ทางออกเดี๋ยวมันสิพาขาดอีก โอเคเกิดดีส่ำนะ เกิดดีอยู่ครับ อ๋อ น้ำก็พอดี แข็งกว่านี้จักหน่อยเอาขี้ไก่มาใส่นะครับ อีกน้อยหนึ่ง ว่ามันไข่ก็คู่ปีอยู่ครับนี่ปีนี้เฮ็ดเองนะครับ ว่ามันไข่อยู่ ถ้าแม่ให้ลงทุนเฮ็ดเองนะครับ นี่นี่บ่ หน่อบ่ทันมีครับ มีแต่กอนี่ หน่อสิคือๆแน่ น้ำหลายโพดอยู่ฝั่งนู้นฝั่งพุ่นนะครับ ไล่ไปพุ่นบ่ยามนั้น ให้ไอ้หมีสลักหายไล่ทางนี้ไปลงพุ่นบ่ ไล่ทางไกลจักหน่อย อืม โอเคครับกะ ฝั่งละสิบนาทีโดยประมาณครับข้าวเหนียวกับสิบ ข้าวเหนียวนั้นมีโอกาสจังสิไปเบิ่งว่า มันสิบเอ็ดหรือสิบสองข้องนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ปีนี้วันไข่ก็ทุกปีอยู่นะครับ ขอบคุณที่รับชมมาตรงนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามแล้ว ขอบคุณล่วงหน้าผู้ที่กำลังสิกดติดตามให้รถช่องรถไถสายหวานนะครับอ่ะ ปิดไปนำกอไผ่ก่อนนี้ครับกำลัง ออกหนอหน่อยๆแต่ว่าไกลไปนิดนึง สวัสดีครับ